ในขณะที่ทุกคนต่างจับตามองเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของ BYD และโตโยต้า เชอรี่กลับสร้างความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่สร้างความสั่นสะเทือน ให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งวงการใช่แล้ว เรากำลังพูดถึงแบตเตอรี่โซลิดสเตตรุ่นใหม่ของเชอรี่ที่วิ่งได้ไกลถึง 1,000 กิโลเมตร ซึ่งแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ยังบอกว่าหากเป็นจริง สิ่งนี้จะพลิกโฉมวงการอย่างสิ้นเชิง ลองนึกภาพแบตเตอรี่ที่ให้ความหนาแน่นของพลังงานมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในปัจจุบันถึง 2 เท่า ชาร์จได้เร็วกว่าและสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่ เชอรี่ไม่ได้อ้างเรื่องนี้เพียงเพื่ออวดอ้างพวกเขาระบุว่า เทคโนโลยีนี้จะพร้อมสำหรับการผลิตภายในปี 2026 ซึ่งหมายความว่าในอนาคตรถยนต์ไฟฟ้าจะไม่เพียงแต่ราคาถูกกว่า และเร็วกว่าเท่านั้น แต่ยังจะมีน้ำหนักเบาและทรงพลังเป็นพิเศษอีกด้วย ทีนี้คำถามก็ผุดขึ้นมาว่ามันจะแซงหน้าบริษัทอย่างเทสลาและบีจริงหรือ แบตเตอรี่ใหม่นี้จะเปิดประตูสู่ยุคใหม่แห่งการแข่งขันพลังงานระดับโลกหรือไม่ และนี่จะเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดหรือไม่ ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยความลับทั้งหมดที่เขย่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ดังนั้นติดตามชมจนจบวิดีโอ เพราะข้อมูลต่อไปนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าและแน่นอน กดติดตามช่องก่อนที่จะดูวิดีโอต่อเพื่อเป็นคนแรก ที่จะได้เห็นข้อมูลอัปเดตที่น่าตื่นเต้นและเป็นจริง ก่อนที่จะรู้จักกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ตัวใหม่ ที่กำลังพลิกโฉมตลาดของเชอรี่เรามาทำความรู้จักกับตัวบริษัทกันสักหน่อย เพราะการเดินทางของบริษัทเปรียบเสมือนเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าด้วยความมุ่งมั่นและการทำงานหนัก ใครๆก็สามารถก้าวขึ้นสู่ชื่อเสียงระดับโลกได้บริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2540 ในเมืองอูหูเมืองเล็กๆในประเทศจีน และได้กลายเป็นหนึ่งในบริษัทรถยนต์ที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก ในช่วงแรกเชอรี่แทบไม่เป็นที่รู้จักมากนัก เป็นที่รู้จักเฉพาะรถยนต์ขนาดเล็กในประเทศ และรถยนต์ราคาประหยัด แต่เมื่อเวลาผ่านไปบริษัทได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างมาก จนแม้แต่บริษัทใหญ่ๆ อย่างเทสลาและ BYD ก็ยังไม่มองข้าม ในช่วงแรกเริ่มเชอรี่ต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งการขาดคุณค่าของแบรนด์เครือข่ายระดับนานาชาติ และฐานเทคโนโลยีที่แข็งแกร่ง แต่เชอรี่กลับเน้นย้ำหลักการหนึ่งนั่นคือเรียนรู้อย่าลอกเลียนแบบแต่จงสร้างสรรค์ ปรัชญานี้หล่อหลอมบริษัทเชอรี่เริ่มสร้างฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งในตลาดภายในประเทศก่อน จากนั้นจึงค่อยๆ ขยายธุรกิจไปสู่การส่งออกในช่วงแรก บริษัทเริ่มจำหน่ายรถยนต์ในตลาดต่างๆ เช่น อเมริกาใต้ ตะวันออกกลาง และแอฟริกา ซึ่งเป็นตลาดที่ผู้คนต้องการรถยนต์ที่ราคาไม่แพงและเชื่อถือได้ ในภูมิภาคเหล่านี้ผู้คนมองว่ารถยนต์ของแชอีมีราคาที่เข้าถึงได้แต่ยังคงทนทาน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเอกลักษณ์ของบริษัทแชอีค่อยๆ เพิ่มการลงทุนด้านเทคโนโลยี โดยเปิดห้องปฏิบัติการวิศวกรรม และศูนย์วิจัยของตนเอง และที่สำคัญคือ ไม่เพียงแต่พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น แต่ยังพัฒนาเครื่องยนต์ไฮบริดและเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันอีกด้วย เมื่อพูดถึงตลาดรถยนต์ไฟฟ้าปี 2023 ถือเป็นปีสำคัญของเชอรี่ มีรายงานว่าบริษัทมียอดขายรถยนต์ประมาณ 1.88 ล้านคัน ซึ่งมากกว่า 480,000 คันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฮบริด ซึ่งหมายความว่าบริษัทกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแต่ในตลาดน้ำมันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตด้วย ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของเชอรี่คือการที่บริษัทไม่ได้มุ่งเน้นแค่เพียงประเทศจีน เท่านั้น บริษัทได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ในกว่า 120 ประเทศ และกำลังเตรียมบุกตลาดยุโรปอเมริกาใต้ และเร็วๆนี้ก็จะเข้าสู่สหรัฐอเมริกาปัจจุบัน บริษัทมีแบรนด์ย่อยหลายแบรนด์เช่นไทโก เอริโซ เจเทลและ Exeed ซึ่งมีเป้าหมายเจาะกลุ่มลูกค้าทุกประเภท Exeed ได้รับการออกแบบมา โดยเฉพาะเพื่อแข่งขันกับแบรนด์ระดับพรีเมียมอย่างเทสลาและ BMW แบรนด์เจเทลเป็นที่รู้จักในด้านรถ SUV สำหรับครอบครัวครอบคลุมตลาดระดับกลางความหลากหลายนี้ ทำให้แชร์โดดเด่นกว่าบริษัทอื่นๆ จุดแข็งที่เป็นเอกลักษณ์ของแชร์คือการผสาน รวม AI ระบบขับเคลื่อน อัจฉริยะ และเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ เข้ากับรถยนต์ของแชร์อย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อให้มั่นใจว่าไม่เพียงแต่ราคาจับต้องได้แต่ยังชาญฉลาด และพร้อมสำหรับอนาคตอีกด้วยนี่คือเหตุผลที่รถยนต์ของแชร์ผ่าน มาตรฐานความปลอดภัยของยุโรป และความต้องการก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของ BYD และโตโยต้าแต่กลับมีความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่สร้างความสั่นสะเทือน ให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าโดยรวม ใช่เรากำลังพูดถึงเชอรี่บริษัทที่เปิดตัวเทคโนโลยีที่อาจพลิกโฉมวงการรถยนต์ไฟฟ้าไปอีกหลายปีข้างหน้าอย่างไม่คาดฝันตอนนั้นทุกคนต่างยกย่องแบตเตอรี่เบลดของ BYD ซึ่งมีคุณสมบัติทนไฟและวิ่งได้ไกลกว่าขณะที่โตโยต้าก็ยกย่องแบตเตอรี่โซลิดสเตทว่าเป็นการปฏิวัติวงการรถยนต์ไฟฟ้า แต่แล้วเชอรี่ก็ประกาศอย่างกระทันหันว่าบริษัทมีแบตเตอรี่โซลิดสเตทขนาด 600 วัตต์ชั่วโมงซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ให้พลังงานได้มากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปในปัจจุบันถึง 2 เท่า ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์แต่เชอรี่กลับโชว์ต้นแบบออกมาด้วย และมันก็สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งอุตสาหกรรมแล้วแบตเตอรี่โซลิดสเตทคืออะไรกันแน่ ทีนี้คำถามก็ผุดขึ้นมาว่าแบตเตอรี่โซลิดสเตทนี้คืออะไรกันแน่ชื่อของมันสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกขนาดนี้ มาทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆดีกว่ารถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แบตเตอรี่เหล่านี้ประกอบด้วยของเหลว หรือสารคล้ายเจลที่เรียกว่าอิเล็กโทรไลต์ อิเล็กโทรไลต์นี้ถ่ายโอนพลังงานจากส่วนหนึ่งของแบตเตอรี่ไปยังอีกส่วนหนึ่งอย่างไรก็ตามของเหลวชนิดนี้มีปัญหาอยู่ หากแบตเตอรี่ร้อนเกินไปหรือเกิดไฟฟ้าลัดวงจรด้วยเหตุผลใดก็ตามแบตเตอรี่อาจลุกไหม้ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้หรือการระเบิด คุณอาจเคยได้ยินเรื่องแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าลุกไหม้อยู่บ่อยครั้ง และนี่คือสาเหตุที่แท้จริงความแตกต่างกับแบตเตอรี่โซลิดสเตทคือมีการเอาส่วนประกอบที่เป็นของเหลวออก แทนที่ด้วยวัสดุแข็งที่ทำจากเซรามิกแก้ว หรือโพลิเมอร์ชนิดพิเศษ ส่วนประกอบแข็งนี้ถ่ายโอนไฟฟ้าจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่ง และเนื่องจากไม่มีของเหลวเป็นส่วนประกอบจึงแทบหมดความเสี่ยง จากการรั่วไหลหรือไฟไหม้นี่คือเหตุผลว่าทำไม จึงเรียกว่าแบตเตอรี่แห่งความปลอดภัย และเสถียรภาพ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดจุดแข็งที่แท้จริงของแบตเตอรี่โซลิดสเตทคือความหนาแน่นของพลังงาน ซึ่งหมายความว่ามันสามารถเก็บพลังงานได้มากกว่าในพื้นที่เท่าเดิมลองนึกภาพแบตเตอรี่ 2 ก้อนแบตเตอรี่ลิเธียมรุ่นเก่า และแบตเตอรี่โซลิดสเตททั้งสองขนาดเท่ากันแต่แบตเตอรี่โซลิดสเตทสามารถให้พลังงานได้มากกว่า 2 เท่าหรือมากกว่าด้วยซ้ำ ด้วยเหตุนี้บริษัทต่างๆ จึงอ้างว่าหากรถยนต์ไฟฟ้าของคุณในปัจจุบัน สามารถวิ่งได้ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แบตเตอรี่โซลิดสเตทสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร และไม่ใช่แค่พลังงานเท่านั้นแบตเตอรี่เหล่านี้ยังชาร์จได้เร็วกว่าอีกด้วย เนื่องจากการถ่ายโอนพลังงานในอิเล็กโทรไลต์ของแข็งนั้น รวดเร็วมาก จึงช่วยลดเวลาในการชาร์จจนเต็มลงครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่านั้น ซึ่งหมายความว่าแม้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน จะใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงในการชาร์จจนเต็ม แต่แบตเตอรี่แบบ Solid State สามารถชาร์จได้ภายใน 15-20 นาทีข้อดีที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ อายุการใช้งานที่ยาวนาน การชาร์จและคายประจุแบตเตอรี่เหลวซ้ำๆ จะทำให้สารเคมีภายในเสื่อมสภาพทำให้ความจุของแบตเตอรี่ลดลงอย่างไรก็ตาม ปัญหานี้พบได้น้อยกว่ามากในแบตเตอรี่ Solid State เนื่องจากไม่มีปฏิกิริยากับของเหลว ดังนั้นจึงคาดว่าอายุการใช้งานของแบตเตอรี่จะอยู่ที่ประมาณ 2 หรือ 3 เท่า ยิ่งไปกว่านั้นแบตเตอรี่เหล่านี้มีประสิทธิภาพดีกว่า ทั้งในสภาพอากาศหนาวเย็นและร้อนแบตเตอรี่แบบน้ำอาจแข็งตัวในอากาศเย็น หรือเสื่อมสภาพในสภาพอากาศร้อน แต่วัสดุ Solid State สามารถทนต่ออุณหภูมิเหล่านี้ได้ ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าคุณจะขับรถในอุณหภูมิติดลบองศาเซลเซียส หรืออุณหภูมิ 45 องศาแบตเตอรี่ก็จะมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน เทคโนโลยีแบตเตอรี่ของเชอรี่ครับทีนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจกัน นั่นคือความหนาแน่นของแบตเตอรี่ที่เหมาะสม ถึง 600 ฟังดูเป็นเทคนิคมาก แต่พูดง่ายๆ ก็คือหมายถึงปริมาณพลังงาน ที่สามารถเก็บได้ในแบตเตอรี่ 1 กิโลกรัมหยวนย่อมาจากวัตต์ชั่วโมง ซึ่งบ่งชี้ว่าแบตเตอรี่สามารถจ่ายพลังงานได้นานแค่ไหน และกิโลกรัมย่อมาจากกิโลกรัม ซึ่งหมายถึงน้ำหนัก ดังนั้นเมื่อเราพูดว่าความหนาแน่นของแบตเตอรี่ที่เพียงพอ 600 หมายความว่าแบตเตอรี่ 1 กิโลกรัมสามารถเก็บพลังงานได้ 600 วัตต์ชั่วโมง แม้จะฟังดูเหมือนตัวเลขเล็ก ๆ แต่จริง ๆ แล้ว ถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับโลกของรถยนต์ไฟฟ้า เนื่องจากแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน มีความหนาแน่นของพลังงานอยู่ระหว่าง 250-300 วัตต์ชั่วโมง ดังนั้นหากแชร์อีกำลังพัฒนาแบตเตอรี่ขนาด 600 วัตต์ชั่วโมงจริงๆ หมายความว่าแบตเตอรี่ใหม่จะสามารถกักเก็บพลังงานได้เกือบ 2 เท่า ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อระยะทางความเร็ว และแม้แต่น้ำหนักของรถยนต์ลองมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ด้วยตัวอย่างง่ายๆกัน สมมติว่ารถของคุณมีแบตเตอรี่ขนาด 60 กิโลวัตต์ ซึ่งเป็นเรื่องปกติในรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันแบตเตอรี่นี้ทำให้รถของคุณวิ่งได้ประมาณ 450-500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งแต่หากรถคันเดียว การติดตั้งแบตเตอรี่ Solid State ขนาด 600 กิโลวัตต์ 228 กิโลกรัมของแชร์อีก็สามารถวิ่งได้ 900-1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และไม่เพียงแต่ส่งผลต่อระยะทางเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อน้ำหนักของรถด้วย เพราะเมื่อแบตเตอรี่สามารถเก็บพลังงานได้มากขึ้น คุณจะไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ที่ใหญ่ และหนักกว่าเพื่อให้วิ่งได้ระยะทางเท่ากัน ซึ่งจะทำให้รถมีน้ำหนักเบาลง และรถที่มีน้ำหนักเบากว่าก็หมายถึงการบรรทุกได้มากขึ้น การสูญเสียพลังงานน้อยลง และประสิทธิภาพที่ดีขึ้น นั่นหมายความว่านอกจากประสิทธิภาพแล้ว ภาระของทั้งแบตเตอรี่ และมอเตอร์ก็จะลดลงด้วยทีนี้หากคุณสงสัยว่าทำไมตัวเลข 600 วัตต์ชั่วโมงนี้จึงถือว่าสูงนักโปรดเข้าใจว่า ไม่เคยมีรถยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์คันใด ที่ใช้แบตเตอรี่ที่มีความหนาแน่นของพลังงานสูงเช่นนี้มาก่อน ความหนาแน่นพลังงานสูงสุดที่ทำได้จนถึงขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 350-400 วัตต์ชั่วโมงเท่านั้น และนั่นก็เป็นเพียงระดับต้นแบบเท่านั้น และตอนนี้ถ้าใช้ก้าวข้ามขีดจำกัดนี้ไปได้มันก็จะทิ้งห่างอุตสาหกรรมทั้งหมดไปและใช่ นี่ไม่ได้หมายถึงแค่ระยะทางที่ไกลขึ้นเท่านั้น เมื่อแบตเตอรี่สามารถเก็บพลังงานได้มากขึ้น ก็หมายความว่ามันสามารถชาร์จได้เร็วขึ้นด้วย เนื่องจากมีความต้านทานต่อการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนภายในแบตเตอรี่น้อยลง จึงอาจลดเวลาในการชาร์จลงได้ถึง 50 ซึ่งหมายความว่าหากก่อนหน้านี้รถยนต์ของคุณใช้เวลาชาร์จเต็ม 1 ชั่วโมงตอนนี้อาจพร้อมใช้งานได้ภายใน 20-25 นาที อีกหนึ่งข้อเท็จจริงที่น่าสนใจคือตัวเลข 600 วัตต์ชั่วโมงนี้อาจเป็นตัวเปลี่ยนเกม ไม่ใช่แค่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น แต่สำหรับอุตสาหกรรมพลังงานโดยรวมด้วย แบตเตอรี่แบบนี้ยังสามารถนำไปใช้ในเทคโนโลยีการบินและอวกาศ ซึ่งน้ำหนักเป็นปัจจัยสำคัญ ซึ่งหมายความว่านวัตกรรมของเชอรี่อาจสร้างความฮือฮาไม่เพียงแต่บนท้องถนนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบนท้องฟ้าด้วยแต่เช่นเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมี ถ้าทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเชอรี่สามารถทำให้เทคโนโลยีนี้ปลอดภัยราคาไม่แพง และเสถียรในระดับอุตสาหกรรม เนื่องจากความปลอดภัยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในแบตเตอรี่พลังงานสูง อย่าง 600 วัตต์ความผิดพลาดใดๆ อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดความร้อนสูงเกินไปและไฟฟ้าลัดวงจรแต่แชร์อ้างว่าแบตเตอรี่โซลิดสเตทใหม่ของพวกเขาใช้อิเล็กโทรไลต์โซลิดที่มีเสถียรภาพทางความร้อน ซึ่งหมายความว่าจะไม่ระเบิดหรือรั่วไหลแม้ในอุณหภูมิที่สูงขึ้น หากเทคโนโลยีนี้สามารถใช้งานได้จริงรถยนต์ไฟฟ้าจะมีระยะทางวิ่งเพิ่มขึ้น 2 เท่าเวลาในการชาร์จลดลงครึ่งหนึ่ง และอายุการใช้งานยาวนานขึ้น 2 เท่า และนั่นคือเหตุผลที่ทุกบริษัทตั้งแต่เทสลาไปจนถึง BMW ต่างมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ที่มาของเทคโนโลยีนี้ โครงการลับของเชอรี่เรามาพูดถึงความลับเบื้องหลังความสำเร็จของเชอรี่กันดีกว่าโครงการลับเบื้องหลังเทคโนโลยีแบตเตอรี่นี้ น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเชอรี่ได้พัฒนาแบตเตอรี่โซลิดสเตทนี้อย่างเงียบๆมาหลายปีแล้ว ในขณะที่บริษัทอื่นๆกำลังยุ่งอยู่กับการเปิดตัวและโปรโมทรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ทีมวิจัยพิเศษของเชอรี่กลับทำงานเบื้องหลังทั้งวันทั้งคืน เพื่อทำให้เทคโนโลยีใหม่นี้เป็นจริงขึ้นมา การค้นพบนี้ไม่ใช่เพียงชั่วข้ามคืนแต่เป็นผลจากความพยายามอย่างหนักยาวนาน 6-8 ปี บริษัทได้ร่วมมือในโครงการนี้กับห้องปฏิบัติการทางเทคนิค และบริษัทแบตเตอรี่ชั้นนำของจีนหลายแห่ง เช่น CATL ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ที่สุดของโลก และสถาบัน Qingdao Institute for Energy Storage ซึ่งดำเนินการวิจัยเกี่ยวกับเซลล์โซลิดสเตทอย่างครอบคลุมวิสัยทัศน์ของแชร์ชัดเจน นั่นคือการสร้างแบตเตอรี่ที่ไม่เพียงแต่ใช้งานได้ยาวนานขึ้น แต่ยังปลอดภัยและเชื่อถือได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยแนวคิดนี้พวกเขาจึงได้รวบรวมวิศวกรภายในองค์กร และนักวิทยาศาสตร์ภายนอกเพื่อเปิดตัวโครงการพิเศษที่มีชื่อรหัสว่าโปรเจกต์ S600 เดิมทีการวิจัยนี้ดำเนินการในห้องทดลองขนาดเล็ก ซึ่งแบตเตอรี่จะระเบิด หรือทำงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานหลังการทดลองทุกครั้งแต่ทีมงานก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาปรับเปลี่ยนการออกแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าทดลอง ใช้อิเล็กโทรไลต์ชนิดต่างๆ บ้าง ใช้เซรามิกบ้าง ใช้ซัลไฟด์บ้าง ใช้ออกไซด์ และในที่สุดก็ค้นพบส่วนผสมที่ไม่เพียงแต่มีเสถียรภาพแต่ยังทรงพลังอย่างยิ่งยวดอีกด้วย ทีนี้เรามาพูดถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยของแบตเตอรี่ชนิดนี้กัน เพราะนี่คือ 2 สิ่งที่ทำให้แบตเตอรี่โซลิดสเตทแตกต่างความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของแบตเตอรี่แบบของเหลว ในปัจจุบันคือสิ่งที่เรียกว่า thermal runaway หากแบตเตอรี่ร้อนเกินไปสารเคมีเหลว ภายในอาจควบคุมไม่ได้ทำให้เกิดเพลิงไหม้หรือระเบิดได้ นี่คือเหตุผลที่เราได้ยินบ่อยครั้งเกี่ยวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ที่ลุกไหม้ แต่แบตเตอรี่โซลิดสเตทสามารถขจัดความเสี่ยงนี้ได้ เนื่องจากไม่มีส่วนประกอบของของเหลว มีเพียงอิเล็กโทรไลต์ของแข็งที่สามารถทนความร้อนและควบคุมปฏิกิริยาเคมีได้ แชร์อ้างว่าแบตเตอรี่ใหม่ของพวกเขามีประสิทธิภาพดีเยี่ยม ในการทดสอบเสถียรภาพทางความร้อนระหว่างการทดสอบแบตเตอรี่ไม่ลุกไหม้แม้จะถูกความร้อนถึง 200 TDT ในขณะที่แบตเตอรี่ลิเธียมทั่วไปจะลุกไหม้ที่ 150 TDT ซึ่งหมายความว่าแม้รถของคุณจะจอดอยู่ในที่ร้อนจัดหรือขับรถเป็นเวลานานแบตเตอรี่ก็จะไม่ร้อนเกินไปจนเสียหาย ไม่เพียงแต่ในสภาพอากาศร้อนแบตเตอรี่นี้ ยังมีประสิทธิภาพดีเยี่ยม ในสภาพอากาศหนาวเย็น โดยทั่วไปแบตเตอรี่แบบของเหลวจะแข็งตัวในสภาพอากาศหนาวเย็น และความจุจะลดลงอย่างไรก็ตาม แบตเตอรี่แบบ Solid State จะทำงานได้เต็มความจุ 90% แม้ในอุณหภูมิต่ำถึง 30 องศาเซลเซียส นั่นหมายความว่ารถยนต์ไฟฟ้าสามารถวิ่งได้อย่างสะดวกสบาย ในทุกที่ตั้งแต่ถนนน้ำแข็งในนอร์เวย์ไปจนถึงหาดทรายร้อนในดูไบ ความทนทานและอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ก็สำคัญไม่แพ้กัน ข้อดีที่สำคัญของแบตเตอรี่ Solid State คืออิเล็กโทรไลต์ไม่เสื่อมสภาพ ทำให้อายุการใช้งานยาวนานขึ้นอย่างมาก ทั้งยังเพิ่มจำนวนรอบการชาร์จ และการคายประจุอีกด้วย แม้ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั่วไป จะมีอายุการใช้งานประมาณ 1,500 ถึง 2,000 รอบการชาร์จ แต่แบตเตอรี่ Solid State สามารถใช้งานได้ 4,000 ถึง 5,000 รอบ ซึ่งหมายความว่าแบตเตอรี่รถยนต์ของคุณยังคงประสิทธิภาพ การทำงานเท่าเดิมแม้จะผ่านการใช้งานไปแล้ว 10 ปี ใช้ได้เพิ่มชั้นป้องกันใหม่หลายชั้นเช่นแผ่นป้องกันหลายชั้น ซึ่งช่วยป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร และความร้อนสูงเกินไป พวกเขายังใช้เทคโนโลยีการเคลือบแบบซ่อมแซมตัวเองที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งจะซ่อมแซมรอยแตกเล็กๆ ภายในแบตเตอรี่โดยอัตโนมัติ ช่วยให้มั่นใจได้ว่าการไหลเวียนของพลังงาน จะไม่หยุดชะงักเทคโนโลยีนี้ได้รับการพัฒนา โดยได้รับความช่วยเหลือจากมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งในญี่ปุ่นและจีน ทีมงานของชัยกล่าวว่าพวกเขาได้ทดสอบแบตเตอรี่นี้ ไม่เพียงแต่ในห้องปฏิบัติการเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสภาพแวดล้อมจริงการขับขี่ทางไกลความร้อน ในทะเลทรายความหนาวเย็นกลางคืน ที่มีหิมะตกและวงจรการชาร์จคายประจุอย่างต่อเนื่อง หลังจากการทดสอบแต่ละครั้งพวกเขาพูดเหมือนกันว่า นี่คือแบตเตอรี่ที่เสถียรและเชื่อถือได้ที่สุด เท่าที่เราเคยผลิตมาอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าก็คึกคักเทสลา บิทและบริษัทอื่นๆ React จินตนาการถึงความวุ่นวายของโลกรถยนต์ไฟฟ้าเมื่อแชร์อีประกาศเปิดตัวแบตเตอรี่ Solid State 600 ด้วย Latibun ที่จริงแล้วข่าวนี้สร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งอุตสาหกรรม จนกระทั่งบัดนี้ทุกคนเชื่อว่าโตโยต้าและ BYD เป็นผู้นำในการแข่งขันแบตเตอรี่ Solid State ขณะที่บริษัทอื่นๆ กำลังค่อยๆ ตามมาแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าบริษัทอย่างเชอรี่ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่รู้จักในฐานะแบรนด์รถยนต์ราคาประหยัดจะก้าวกระโดดได้ขนาดนี้ และทันทีที่แชร์อีเปิดเผยตัวเลข 600 วัตต์เคดีอันทุกคนตั้งแต่เทสลาไปจนถึงเนวต่างก็ตั้งตัวไม่ทันเรามาพูดถึงเทสลากันก่อนบริษัทของ elon musk ใช้เซลล์ 4,680 ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความหนาแน่นของพลังงาน และประสิทธิภาพการผลิต แต่คำกล่าวอ้างของเชอรี่กลับทำให้เทสลาต้องตั้งคำถามว่า 1,680 ล้าสมัยแล้วหรือยัง เทสลายังไม่ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการแต่จากรายงานภายในระบุว่าบริษัทได้สั่งให้ทีมแบตเตอรี่เร่งวิจัยเทคโนโลยีโซลิดสเตต มัสเข้าใจว่าหากเทคโนโลยีอย่างแกนกลางราคา 600 ดอลลาร์พร้อมใช้งานจริง มันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อระยะทางและประสิทธิภาพด้านต้นทุนของรถยนต์ไฟฟ้า ผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงกับเสนอว่าเทสลาจะลงทุนเพิ่มในบริษัท Solid State อย่าง QuantumScape เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ล้าหลัง ทีนี้มาดู BYD ผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของโลกกันบ้าง แบตเตอรี่เบลดของ BYD ได้สร้างชื่อเสียงในตลาดทนไฟปลอดภัย และมีอายุการใช้งานยาวนาน แต่ตอนนี้แบตเตอรี่ของแชอีได้บีบให้ BYD ต้องพิจารณาใหม่อีกครั้ง ขณะนี้บริษัทกำลังหารือกัน เพื่อพัฒนาแบตเตอรี่เบลดรุ่นถัดไปเบลด 2 ให้เป็นแบบ Solid State เพราะหากแชอีสามารถผลิตแบตเตอรี่ราคา 600 ดอลลาร์ต่อก้อน ในราคาต่ำ BYD คงยากที่จะเรียกเทคโนโลยีนี้ว่าดีที่สุด สำหรับ NIO บริษัทกำลังพัฒนาโครงการแบตเตอรี่ Solid State โดยอ้างว่าแบตเตอรี่ขนาด 150 กิโลวัตต์ชั่วโมง จะทำให้รถวิ่งได้ไกลถึง 1,000 กิโลเมตร แต่เมื่อแชอีพูดถึง 600 กิโลเมตร เราก็ได้ดูแฟนๆ NIO ต่างประหลาดใจ เพราะนั่นหมายความว่าเทคโนโลยีของแชอีอาจก้าวล้ำกว่าแผนของ NIO ไปอีกขั้นแม้แต่ CEO ของ NIO เองก็ยังให้สัมภาษณ์ว่า ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่แค่ชื่อหรือดีไซน์เท่านั้นที่สำคัญ พลังที่แท้จริงอยู่ที่แบตเตอรี่ และใครก็ตามที่เข้าใจสิ่งนี้ จะชนะอนาคต หลังจากการประกาศของเชอรี่บริษัทต่างๆ เช่น BMW Hyundai และ Volkswagen ก็เริ่มระมัดระวังมากขึ้นเช่นกัน จากรายงานของสื่อหลายสำนักระบุว่า บริษัทในยุโรปบางแห่งกำลังพยายามติดต่อทีมวิจัยของเชอรี่เพื่อทำความเข้าใจเทคโนโลยีนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หรือเพื่อสร้างความร่วมมือในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง นั่นหมายความว่าเชอรี่ไม่ได้แค่สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเท่านั้น แต่ยังได้เปลี่ยนเส้นทางของการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดอีกด้วยพูดตรงๆ ก็คือนี่คือจุดเริ่มต้นของการแข่งขันครั้งใหม่ และในเรื่องนี้เชอรี่จึงพร้อมที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้นำไม่ใช่แค่พันธมิตรอีกต่อไป บริษัทนี้ก้าวมาถึงจุดที่ทั้งสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นภัยคุกคามต่อบริษัทยักษ์ใหญ่อื่นๆ เพราะหากนำแบตเตอรี่นี้เข้าสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ได้จริงภายในปี 2026 บริษัทอย่างเทสลา BYD และ NIO จะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์อย่างสิ้นเชิง ระยะทางและเวลาในการชาร์จรถจะวิ่งได้เท่าไหร่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ทีนี้เรามาพูดถึงสิ่งแรกที่ผู้ใช้รถ EV ทุกคนนึกถึงกันนั่นคือระยะทางและเวลาในการชาร์จ แบตเตอรี่ 600 WKD ของแชอีช่วยให้รถวิ่งได้ไกลแค่ไหนต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง คำตอบคือระยะทางเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่ารถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน มีความหนาแน่นพลังงานแบตเตอรี่ประมาณ 250-300 WDF ทำให้สามารถวิ่งได้ 400-500 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอย่างไรก็ตามแบตเตอรี่ Solid State ใหม่ของแชอีมีความหนาแน่น 600 WDF ซึ่งหมายความว่าสามารถเก็บพลังงานไว้ในแบตเตอรี่ขนาดเดียวกันได้เป็น 2 เท่า นั่นหมายความว่าหากรถของคุณวิ่งได้ 500 กิโลเมตร ก่อนหน้านี้ตอนนี้สามารถวิ่งได้ 900-1,000 กิโลเมตร ลองนึกภาพการชาร์จเพียงครั้งเดียวแล้ว เดินทางจากเดลีไปมุมไบแบบแทบไม่หยุดพักนั่นคือจุดแข็งที่สุดของเทคโนโลยีนี้ แม้แต่การชาร์จเร็วสำหรับแบตเตอรี่แบบน้ำในปัจจุบัน ก็ใช้เวลาอย่างน้อย 40-60 นาที ในขณะที่การชาร์จปกติใช้เวลาหลายชั่วโมง อย่างไรก็ตามแบตเตอรี่แบบ Solid State มีเส้นทางการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนที่สั้นกว่า และมีความต้านทานต่ำกว่ามาก ส่งผลให้การไหลของพลังงานเร็วขึ้นมาก แชร์อ้างว่าแบตเตอรี่ของพวกเขาสามารถชาร์จได้ถึง 80% ภายใน 20 นาที และชาร์จเต็มภายในเวลาไม่ถึง 30 นาที ซึ่งหมายความว่าจะไม่ต้องต่อคิวยาวที่สถานีชาร์จอีกต่อไปนอกจากนี้การนำแบตเตอรี่แบบ Solid State มาใช้ยังส่งผลกระทบต่อเครือข่ายการชาร์จอีกด้วย ปัจจุบันบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าทุกแห่งต่างพยายามขยายสถานีชาร์จ เนื่องจากระยะเวลาการชาร์จที่ยาวนานขึ้นอย่างไรก็ตาม หากแบตเตอรี่ชาร์จได้เร็วและมีระยะทางวิ่งไกลขนาดนี้ สถานีชาร์จก็คงไม่จำเป็นอีกต่อไปเหมือนในปัจจุบัน ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนโครงสร้างพื้นฐานลดปริมาณการจราจรและสายชาร์จไฟในเมือง นี่จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับรัฐบาล และผู้กำหนดนโยบายด้าน EV ด้วย เพราะไม่จำเป็นต้องติดตั้งสถานีทุก 10 กิโลเมตรอีกต่อไปทีนี้มาดูไทม์ไลน์การผลิตและการเปิดตัวกัน แชร์อ้างว่าแบตเตอรี่ Solid State ราคา 600 ดอลลาร์จะวางจำหน่ายภายในปี 2026 วันที่นี้ฟังดูใกล้เข้ามามาก แต่คำถามคือเป็นไปได้จริงหรือ การนำเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ๆ จากห้องปฏิบัติการออกสู่ตลาดไม่เพียงแต่ต้องอาศัยวิศวกรรมเท่านั้น แต่ยังต้องผ่านการทดสอบการรับรอง และการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วย ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดสำหรับแบตเตอรี่ Solid State คือการผลิตในปริมาณมาก เนื่องจากการผลิตในปริมาณมากนั้น ไม่ง่ายเหมือนลิเธียมไอออนประการแรกวัสดุที่ใช้มีราคาแพง อิเล็กโทรไลต์แข็งสารแยกเซรามิก และสารเคลือบป้องกันยังคงมีราคาสูง ประการที่ 2 กระบวนการเชื่อมต่อเซลล์แบบ Solid State เทคโนโลยีเซลล์แบบแพ็คคู่ ต้องใช้อุณหภูมิและความดันที่แม่นยำ ซึ่งยากต่อการติดตั้งในสายการผลิตปัจจุบัน ความท้าทายประการที่ 3 คือการทดสอบความปลอดภัย เนื่องจากทุกบริษัทต้องพิสูจน์ว่าแบตเตอรี่ใหม่ จะไม่ระเบิดรั่วซึม และยังคงปลอดภัยแม้เก็บไว้เป็นเวลานาน ขั้นตอนการทดสอบเหล่านี้ใช้เวลา 12-18 เดือนปัจจุบัน แชร์กำลังดำเนินการในสายการผลิตนำร่อง ซึ่งผลิตและทดสอบแบตเตอรี่ในขนาดเล็ก หากขั้นตอนนี้ประสบความสำเร็จบริษัทจะเริ่มขั้นตอนก่อนการผลิตภายในสิ้นปี 2568 และอาจเปิดตัวในซีรีส์ EV ซึ่งอาจเป็นรุ่นแชร์ XC หรือ 7 ในปี 2569 อย่างไรก็ตามในช่วงแรกแบตเตอรี่เหล่านี้น่าจะมีจำหน่ายเฉพาะรุ่นไฮเอนด์เท่านั้น เนื่องจากต้นทุนเริ่มต้นค่อนข้างสูง ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งคือ การผลิตแบตเตอรี่ Solid State จำนวนมาก ไม่ใช่แค่ปัญหาทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังเป็นปัญหาด้านห่วงโซ่อุปทานอีกด้วยแชร์จะต้องพึ่งพาบริษัทใหญ่ๆ อย่าง CATL สำหรับวัสดุอิเล็กโทรไลต์แข็งและส่วนประกอบความแม่นยำ หากความร่วมมือยังคงแข็งแกร่งกำหนดการปี 2026 อาจเป็นไปได้อย่างสมเหตุสมผลอย่างไรก็ตาม หากมีความล่าช้าในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการวิจัยการทดสอบ หรือการอนุมัติตามกฎระเบียบการเปิดตัวอาจถูกเลื่อนออกไปเป็นปี 2027 ทีนี้มาพูดถึงประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ซื้อทุกคนนั่นคือราคาและผลกระทบต่อตลาด ทุกครั้งที่มีการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ ต้นทุนเริ่มต้นจะสูงขึ้นเสมอ และแบตเตอรี่โซลิดสเตตก็จะเป็นเช่นนี้เช่นกันจากข้อมูลปัจจุบันแบตเตอรี่ 600 วัตต์ชั่วโมงเคดรีของแชจะมีราคาแพงกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนประมาณ 30-40 ในช่วงแรก เนื่องจากวัสดุที่ใช้เช่นโซลิดอิเล็กโทรไลต์สารแยกเซรามิก และสารเคลือบขั้นสูงมีราคาแพงมาก และต้องใช้สายการผลิตเฉพาะทางในโรงงาน ยิ่งไปกว่านั้นการผลิตแบตเตอรี่โซลิดสเตตไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เทคโนโลยีความแม่นยำสูง และชั้นต่างๆที่ถูกขึ้นรูปที่อุณหภูมิเฉพาะ ซึ่งแม้แต่ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้แบตเตอรี่ทั้งหมดเสียหายได้ด้วยเหตุนี้ในช่วงแรก แบตเตอรี่เหล่านี้จึงน่าจะพบเห็นได้เฉพาะในรถยนต์ไฟฟ้าระดับไฮเอนด์เช่นรถ SUV หรูหรือรถเก๋งไฟฟ้าระดับพรีเมียมเท่านั้น นอกจากนี้แชยังมีแผนที่จะนำไปใช้ในแบรนด์ระดับพรีเมียมอย่าง XC หรือ Jetta เพื่อสร้างความไว้วางใจจากลูกค้าและค่อยๆเพิ่มกำลังการผลิตข่าวดีก็คือเมื่อเทคโนโลยีเริ่มเป็นที่นิยมต้นทุนของเทคโนโลยีก็มีแนวโน้มลดลงเช่นเดียวกับแบตเตอรี่มือถือหรือทีวีเลที่ตอนแรกมีราคาแพง แต่ปัจจุบันกลายเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปในทุกครัวเรือนแนวโน้มเดียวกันนี้ก็จะเกิดขึ้นในรถยนต์ไฟฟ้าเช่นกัน เมื่อเชอรี่และพันธมิตรอย่าง CATL หรือชิงดาวและเริ่มการผลิตแบตเตอรี่โซลิดสเตตจำนวนมากต้นทุนของแบตเตอรี่จะค่อยๆลดลง ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าภายในปี 2028 หรือ 2029 ต้นทุนของแบตเตอรี่เหล่านี้อาจเท่ากับหรือต่ำกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมในปัจจุบัน และเมื่อเป็นเช่นนั้นรถยนต์ไฟฟ้าจะไม่เพียงแต่เร็วกว่าและปลอดภัยกว่าเท่านั้น แต่ยังมีราคาที่เข้าถึงได้มากขึ้น และเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นอีกด้วย ในส่วนของผลกระทบต่อตลาดหากใช้ประสบความสำเร็จในการเปิดตัวเทคโนโลยีนี้ อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจรถยนต์ไฟฟ้าโดยรวม ความต้องการรถยนต์ที่สามารถวิ่งได้ 1,000 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว และชาร์จเต็มภายในเวลาเพียง 20 นาที จะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยอัตโนมัติ ซึ่งอาจลดความต้องการรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเก่าลงส่งผลให้บริษัทต่างๆ ต้องปรับปรุงเทคโนโลยีของตน นั่นหมายความว่าราคารถยนต์ไฟฟ้าจะผันผวนอย่างมากในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าในช่วงแรกราคาจะแพง แต่ในที่สุดราคาก็จะถูกลงเมื่อมีการผลิตมากขึ้น และตอนนี้คำถามคือ คุณคิดว่าแบตเตอรี่ใหม่ของแชอีจะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเป็นเทคโนโลยีสำหรับคนทั่วไปได้จริงหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น และใช่แล้วสมัครสมาชิกช่องก่อนที่จะดูวิดีโอต่อเพื่อเป็นคนแรกที่จะได้เห็นการอัปเดตที่น่าตื่นเต้นและเป็นความจริงดังกล่าว